แม้สกอร์จะออกมาเสมอกันแบบไม่รู้ดำรู้แดง แม้จะเป็นเกมที่มีประตูเกิดขึ้นแค่ครึ่งละ1ลูก แต่การเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ลงเอยด้วยผลเสมอ 1-1 ที่แอนฟิลด์นัดล่าสุด เรียกได้ว่ามันคือเกมระดับคุณภาพของ 2 ทีมที่ยอดเยี่ยมที่สุดของพรีเมียร์ลีกยุคนี้อย่างแท้จริง ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ สมกับเป็นคู่หยุดโลก หงแดงสู้ขาดใจ ไล่เจ๊าเรือใบสีฟ้า ถ้าอุณหภูมิตอนเชียร์บอลมันร้อนไม่ไหวก็จัดแอร์แคเรียมาเปิดเชียร์บอลให้เย็นฉ่ำสิครับด่วน 1 มีนาถึง 15 เมษายนนี้ ซื้อแอร์แคเรีย COPPER ทุกรุ่น แล้วลงทะเบียนที่เว็บไซต์แคเรียไทยแลนด์แถมฟรีเสื้อเชียร์ทีมชาติไทย รุ่นใหม่จากวอลิกแคเรียแจกหนักคนรักทีมชาติไทย เจ้าบ้านกำลังลุ้นกวาดครบทั้ง 4 แชมป์ที่ลงแข่งขันในฤดูกาลนี้ ส่วนทีมเยือนก็กำลังลุ้นทำสถิติคว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษให้ได้ 4 ปีซ้อนเป็นครั้งแรก และลุ้นเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของยุโรปที่คว้าทริปเปิลแชมป์รายการใหญ่ได้ 2 ฤดูกาลติดต่อกัน คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการเจอกันระหว่างลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะเป็นเกมที่คุณภาพสูงที่สุด และสู้กันอย่างสูสีที่สุดของพรีเมียร์ลีกแล้วในช่วงหนึ่งทศวรรษหลัง นี่คือการเจอกันระหว่าง 2 ทีมที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา ซึ่งนอกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่คว้าไปถึง 5 สมัยจาก 6 ฤดูกาลหลังสุด ก็มีแค่ลิเวอร์พูลอีกเพียงทีมเดียวเท่านั้น ที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ในปี 2020 แถมทีมหงแดงยังคงเป็นทีมรองแชมป์แบบไล่บี้ทีมเรือใบสีฟ้า จนถึงนัดสุดท้ายได้อีกทั้ง 2 ครั้งในปี 2019 และปี 2022 ด้วย นี่คือการเจอกันระหว่าง 2 ทีมที่มีกุนซือที่เก่งที่สุดแห่งยุคเพราะนอกจากเจอร์เกนคล็อปและเป๊ปกัวเดียล่าแล้ว ก็ไม่มีโค้ชคนไหนที่ยังคุมทีมอยู่ในตอนนี้ที่เคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก FA คัพคาราบาวคัพยูฟ่าคัพสโมสรโลกและคอมมูนิตี้ชิลด์ได้ครบทั้งหมดเลย นี่คือการเจอกันระหว่าง 2 ทีมที่แพ้น้อยที่สุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2023-2024 โดยที่ลิเวอร์พูลแพ้ไปแค่ 2 นัดแมนเชสเตอร์ซิตี้คือทีมที่แพ้น้อยเป็นอันดับที่ 2 พบกับความปราชัยแค่ 3 ครั้ง โดยปกติแล้วครับ การเจอกันของลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้ถือเป็นเกมที่ทีมเยือนมีโอกาสชนะน้อยมากๆ ถ้าหากเจอกันที่เอติฮัดสเตเดียมทีมของเป๊ปกัวเดียล่าไม่เคยแพ้ลิเวอร์พูลคาบ้านในพรีเมียร์ลีกซึ่งครั้งเดียวที่ทีมเรือใบสีฟ้าพ่ายกับหงแดงของเจอร์เก้นคล็อปคือเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายเลก 2 ของฤดูกาล 2017-2018 ที่ลิเวอร์พูลบุกชนะ 2-1 เท่านั้น ส่วนสถิติการเจอกันที่แอนฟิลด์ในยุคของพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลชนะถึง 17 เสมอ 7 และแพ้ 2 โดยแมนซิตี้ในยุคของเป๊ปกัวเดียล่าบุกชนะหงแดงถึงบ้านแค่ครั้งเดียวคือ 4-1 ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2020-2021 ซึ่งเกมนั้นไม่มีแฟนบอลเข้าไปชมเกมในสนาม เท่ากับว่าถ้าทีมหงแดงของยุคคล็อปนั้นได้เล่นต่อหน้าบรรดาเดอะค็อปในแอนฟิลด์พวกเขาก็ไม่เคยแพ้ให้กับแมนซิตี้ในยุคของเป๊ปเลยเช่นกัน ก่อนจะเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้เมื่อคืนวันอาทิตย์ลิเวอร์พูลยังคงไม่แพ้ใครเลยที่แอนฟิลด์ในฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะลงเตะในถ้วยไหนก็ตาม โดยมีสถิติชนะ 19 เสมอ 2 นับรวมทุกรายการ ซึ่งมีแค่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลเพียง 2 ทีมที่กลับจากแอนฟิลด์ด้วยผลเสมอได้ และตั้งแต่ขึ้นปีใหม่เป็นต้นมาลิเวอร์พูลชนะเกมเหย้ารวมทุกถ้วยแบบ 100%โดยคว้าชัยมา 7 นัดซ้อน แถมทั้ง 7 นัดก็ยังยิงไม่ต่ำกว่า 2 ลูกด้วย ซึ่งทำได้รวมกัน 25 ประตู ฟอร์มของลิเวอร์พูลยังแทบไม่มีสะดุดแม้จะเต็มไปด้วยปัญหานักเตะบาดเจ็บมากมาย โดยตั้งแต่พ้นวันคริสต์มาสปี 2023 เป็นต้นมาลิเวอร์พูลชนะถึง 8 จาก 9 นัดในพรีเมียร์ลีกก่อนจะเปิดบ้านเจอซิตี้ซึ่งเกมเดียวที่แพ้คือบุกไปพ่ายจ่าฝูงณปัจจุบันอย่างอาร์เซนอล 3-1 ส่วนแมนซิตี้ก็อยู่ในช่วงผลงานที่เยี่ยมไม่แพ้กัน พวกเขาคือทีมเดียวของพรีเมียร์ลีกที่ตั้งแต่เข้าสู่ปี 2024 ที่ไม่แพ้ใครเลย และสถิติก่อนเยือนแอนฟิลด์ไร้พ่ายมานานถึง 20 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการท่านนับเฉพาะในลีกแมนซิตี้ก็ไม่แพ้ใครมา 12 นัดติดต่อกัน นับตั้งแต่ออกไปแพ้แอสตันวิลล่าที่วิลล่าพาร์ค 1-0 เมื่อวันที่ 6 ธันวาคมปี 2023 สำหรับ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมในเกมนี้ ฝั่งลิเวอร์พูลยังคงขาดตัวหลักไปหลายคนครับ นักเตะบาดเจ็บที่ลงสนามในเกมนี้ไม่ได้ ประกอบด้วยอาริซงเบเกอร์ เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน โจเอลมาติป เตียโกอันคันทาร่า สเตฟานเบซิติต เคอร์ติสโจน ไรอันกาเฟนแบก โดก เดียโกโชตาแถมล่าสุดโกนาเต้ก็มาเจ็บแฮมสตริงเพิ่มไปอีกคน การบาดเจ็บล่าสุดของโกนาเต้ทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องส่งดาวรุ่งอย่างจาเรลคอนซาลงเป็นเซนเตอร์แบ็กตัวจริงคู่กับเวอร์จิลฟันไดโดยยังคงใช้ระบบ 4-3-3 ตามถนัดที่ให้คอนเนอร์แบดลี่เป็นแบ็คขวา ส่วนแบ็คซ้ายเกมนี้เขาเลือกโจโกเมสเพื่อซื้อเกมรับในการป้องกันตัวรุกที่อันตรายของทีมเยือนสำหรับตำแหน่งนายประตูชั่วโมงนี้ต้องใช้มือ 2 อย่างเควินคิลเลอร์ไปยาวๆเท่านั้นครับ เพราะกว่าที่อาริซงเบเกอร์จะกลับมาลงเฝ้าเสาได้ ต้องรออย่างน้อยถึงหลังเบรกทีมชาติในเดือนนี้เลยทีเดียว แดนกลาง 3 คนถือว่าได้ลงครบครับโดมินิกโซวอสไลวาตารุเอนโดและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ส่วน 3 ประสานแนวรุกเกมนี้เจเกนคอปยังให้โมเมดซาร่าเป็นแค่ตัวสำรองไปก่อนเพราะยังไม่ฟิตสมบูรณ์โดยให้ฮาวิเอเลียสเป็นปีกขวาให้ดาวินนูนเยสเป็นหน้าเป้าและทางซ้ายยังคงเป็นหลุยส์ดิอาซส่วนการจัดทัพของแมนซิตี้เกมนี้เป๊ป กวาร์ดิโอลามาในระบบ 3-2-4-1 แอดิสันโมเรเลสยังคงเป็นโกลมือหนึ่งแถมหลังเกมนี้มีสไปกับรูเบนดิอาสที่หลุดเป็นตัวสำรอง โดยเป๊ปเลือกใช้ไคลวอลเกอร์ มานูเอลอาคันจีและนาธานอาเก้เล่นร่วมกันในระบบหลัง 3 ซึ่งเหตุผลที่เลือกดอบดิอาสเป๊ปเผยว่าต้องการใช้สปีดของอาคันจีในการรับมือความเร็วในแนวรุกของลิเวอร์พูลมากกว่าจอห์นสโตนถูกดันขึ้นไปยืนสูงเป็นกองกลางตัวรับคู่กับโรดี้ส่วนมิดฟิลด์ตัวรุก 4 คน ฝั่งขวาเป็นฟิลโฟเดน ฝั่งซ้ายเป็นเบร์นาโดซินวา และให้เควินเดอบอยกับฮูเลียนอาวาเลสเป็นตัวรุกคู่กันตรงกลาง ขณะที่ศูนย์หน้าตัวเป้ายังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์รูปเกมในครึ่งแรกครับ ถือว่าทั้ง 2 ทีมสูสีกันมาก ทั้งลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ต่างมีโอกาสยิงกัน 7 ครั้งเท่ากัน แต่ว่าฝั่งแมนซิตี้ยิงเข้ากรอบมากกว่าทำได้ 4 ครั้ง ส่วนครึ่งแรกเจ้าบ้านยิงตรงกรอบแค่หนเดียว ขณะที่เปอร์เซ็นต์ครองบอลในครึ่งแรกลิเวอร์พูลเหนือกว่าทีมเยือนนิดหน่อย 53.4% เป็นของเจ้าบ้านและอีก 46.6% เป็นของทีมเยือน จังหวะที่สร้างความแตกต่างในครึ่งแรกให้ฝ่ายที่ขึ้นนำไปก่อนคือแมนซิตี้ก็คือลูกเตะมุมทางฝั่งขวาในนาทีที่ 23 และถือเป็นลูกสูตรที่ทีมเรือใบสีฟ้าซ้อมมาจริงๆ เควินเดอบอยบรรจงเปิดไปที่เสาแรก โดยที่นาธานอาเก้ทำหน้าที่ยืนกันอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ให้หลุดพ้นจากตำแหน่งป้องกัน แล้วเปิดทางให้จอห์นสโตนที่ตลอดทั้งฤดูกาลนี้ ยิงประตูไม่ได้สักลูก ได้โฉบเข้ามาแประยะเผาขนเข้าไป แบบที่ควีวินเคเลเฮอร์ล้มตัวปัดเอาไว้ไม่อยู่ ในครึ่งแรกแมนซิตี้ถือว่าดันลายผู้เล่นกันขึ้นมาสูงมากครับแต่จังหวะที่ต้องตั้งรับก็ถอยลงไปป้องกันกันอย่างรวดเร็วกันเป็นทีมทีเด็ดก็คือการเช็คลายล้ำหน้าอย่างแม่นยำทำให้ดาวิน นุนเยสโดนจับออฟไซด์มากถึง 5 ครั้งและจบครึ่งแรกที่ทีมเรือใบสีฟ้ายังไม่เสียประตูรักษาสกอร์บุกนำไปก่อน 1-0 ก่อนพักครึ่งไว้ได้สำเร็จแต่ว่าครึ่งหลังเปิดฉากมาได้แค่ 2 นาทีเศษแมนซิตี้มาพลาดเสียประตูง่ายๆอย่างไม่น่าเชื่อครับเมื่อนาธานอาเก้ดันจ่ายคืนหลังสั้นเกินไปทำให้ดาวิน นุนเยสที่จ้องรอโอกาสรีบวิ่งปรีไปถึงบอลก่อนในกรอบเขตโทษแล้วโดนเอเดซอนถึงบอลช้ากว่าแตะล้มลงแน่นอนว่ามันเป็นจุดโทษอย่างชัดเจนโดยที่ไม่จำเป็นต้องเช็ค VAR เมื่อโมซาลายังไม่ได้อยู่ในสนามทำให้มือสังหารจุดโทษคืออเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์และเขาก็ซัดไม่พลาดทำให้เจ้าบ้านไล่ตีเสมอ 1-1 ในนาทีที่ 50 ถึงแม้ว่าเอดิซอนจะพุ่งถูกทางก็ตามความผิดพลาดของอาเก้ที่จ่ายบอลคืนหลังสั้นไม่ใช่แค่ทีมเสียจุดโทษจนโดนตีเสมอเท่านั้นครับแต่เอเดซอนที่อุตส่าห์ฝืนอาการบาดเจ็บในตอนแรกสุดท้ายก็ไม่สามารถเล่นต่อได้จนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกให้สเตฟานออเตกาลงมาแทนในนาทีที่ 56 หลังจากโดนตีเสมอแมนซิตี้ก็พยายามหาโอกาสโจมตีเพื่อขึ้นนำให้ได้อีกครั้งนาทีที่ 57 ฮูเลียน อัลวาเรสฉวยโอกาสที่จาเรลคอนซ่าจับบอลพลาดฉกบอลไปได้ก่อนจะจ่ายเข้ากลางหมายจะให้เออร์ลิงฮาแลนด์ทำประตูแต่ว่าจิลฟันไดยังอ่านเกมทันช่วยเคลียร์ทิ้งออกมาได้และถัดจากนั้นไม่กี่วินาทีเลี้ยวพูลยังมงเคลียร์บอลไม่พ้นอันตรายอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์มงสกัดไปเข้าทางโรดี้เคาะเร็วให้เควินเดบอยพลิกตัวก่อนตวัดจ่ายไปยังที่ว่างให้ฟิลโฟเดนหลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษฝั่งขวาแล้วมีโอกาสโดนเดี่ยวกับเควินควิเลเฮอร์แต่จังหวะนี้เคเลเฮอร์ออกเส้นประตูมาปิดมุมได้เร็วจึงช่วยเซฟให้เจ้าถิ่นไม่โดนนำอีกครั้งเอาไว้ได้ครับนาทีที่ 61 ทางฝั่งเจเกนคอปเป็นฝ่ายเริ่มขยับแก้เกมก่อนเขาทำการเปลี่ยนตัวทีเดียว 2 คนโดยถอดคอนเนอร์แบดลีย์และโดมินิกโซบอสไลน์ออกแล้วส่งโมซาร่ากับเอนดูโรเบสันลงมาแทนเมื่อโรเบสันลงมาเป็นแบ็กซ้ายตัวรุกทำให้คอปปรับตำแหน่งให้โจโกเมสโยกไปฝั่งขวาไปยืนตำแหน่งแทนแบดลีย์ที่โดนถอดออกและถอยฮาวิเอเลียตจากตำแหน่งปีกขวาลงไปช่วยเพิ่มพลังงานวิ่งผ่านในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรุกแทนโซบอสไลน์ส่วนโมซาร่าก็ได้เล่นปีกขวาตามถนัดการลงสนามของซาร่าถือว่าโชว์จังหวะอันตรายได้ทันทีนาทีที่ 62 เขาได้บอลในจังหวะโต้กลับและบรรจงจ่าย killer pass ไปให้หลุยส์ดีอาร์ตได้หลุดไปดวลกับสเตฟานออเตกาแบบเดียวๆแล้วครับและควรจะใช้โอกาสนี้ยิงให้เป็นประตูแบบสุดๆแต่ปีกทีมชาติโคลอมเบียกลับพยายามซัดหนีผู้รักษาประตูส่งบอลหลุดกรอบออกหลังไปอย่างเหลือเชื่อตัวสำรองที่ลงมาของเจ้าถิ่นถือว่าสร้างจังหวะอันตรายได้อีกครั้งนาทีที่ 68 แบ็กซ้ายที่ลงมาเป็นตัวสำรองอย่างเอนดูโรเบสันลองลักไก่แบบกึ่งยิงกึ่งคอร์สบอลโค้งเกือบจะเสียบสามเหลี่ยมเข้าเสาไกลแบบได้ลุ้นจากนั้นนาทีที่ 71 โรเบสันบรรจงคอร์สจากซ้ายไปหน้าประตูให้ดาวินนุนเยสได้โฉบเข้าไปยิงจ่อๆแต่สเตฟานออเตกายังสามารถบล็อกเอาไว้ได้เกมในครึ่งหลังถือว่าต่างฝ่ายต่างพยายามเปิดแลกกันอย่างสุดมันครับนาทีที่ 73 ทางฝั่งแมนซิตี้ก็มีลุ้นประตูจากลูกคอร์สของแบ็กซ้ายด้วยเช่นกันเมื่อนาธานอาเก้โยนเข้าไปในกรอบเขตโทษหมายจะให้ฟิลโฟเดนโฉบเข้าฮอแต่เคเลเฮอร์ยังออกมาตัดบอลได้แต่ก็มีเสียวนิดหน่อยพอบอลไปโดนโฟเดนกระเด้งกลับไปชนคานและมาเข้าสู่ 15 นาทีสุดท้ายที่ทั้ง 2 ทีมยังเสมอกัน 1-1 อันที่จริงครับก่อนที่เกมจะเข้าสู่นาทีที่ 70 เป๊ป กัวเดียโลล่าก็มองเห็นว่าเกมมันเปิดแลกกันเร็วเกินไป เขาจึงแก้เกมโดยการเปลี่ยนทีเดียว 2 คนบ้าง โดยถอดคู่กองกลางตัวรุกอย่างฮูเลียน อัลวาเรสและเควินเดอบรอยน์ออกจากสนาม เพื่อให้นักเตะที่เก็บบอลไว้กับตัวได้นานอย่างมาเตโอโควาซิชและเชเรมี่โดกูลงมาแทน ตัวสำรองของทีมเยือนอย่างเชเรมี่โดกูแม้จะทำให้แฟนบอลทีมเรือใบสีฟ้าดูแล้วขัดใจเล็กน้อยเพราะมันจะเก็บบอลไว้กับตัวนานไปนิด แต่นาทีที่ 89 เขาเกือบทำประตูชัยให้ทีมได้ เมื่อได้แต่งหามุมยิงด้วยเท้าซ้ายทางฝั่งซ้ายแบบเน้นๆทว่าบอลกลับกลิ้งไปชนเสา แล้วเด้งกลับไปเข้ามือของเคเลเฮอร์และช่วงเวลาบาดเจ็บก็มีจังหวะดราม่าที่เป็นวิพากษ์วิจารณ์มากมายครับเชเรมี่โดกูที่ตอนแรกเกือบจะเป็นพระเอกทำประตูชัยเกือบกลายเป็นผู้ร้ายทำให้ทีมแพ้ครับเมื่อยกเท้าสูงใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในกรอบเขตโทษแต่ผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์กลับไม่เป่าเป็นจุดโทษขณะที่ผู้ควบคุม VAR อย่างสจวตเอ็ดเวลก็ไม่ส่งสัญญาณให้เป็นจุดโทษเช่นกันเกมนี้ครับจึงจบด้วยผลเสมอ 1-1 แบบที่ฝ่ายที่คาใจคือลิเวอร์พูลมากกว่าโดยหลังจบเกมเจอร์เกนคล็อปให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าจังหวะกังขาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนั้นเชเรมี่โดกูสมควรโดนจับฟาวล์เพราะยกเท้าสูงในกรอบเขตโทษอย่างชัดเจนมันควรจะเป็นจุดโทษสถานเดียวแต่เขาก็ยอมรับว่าคำพูดของเขาคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้คล็อปกล่าวชื่นชมลูกทีมว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและสามารถสร้างปัญหาให้ทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างแมนซิตี้ได้ดีมากแล้วและเขายืนยันว่าตัวเขาและเป๊ป กวาร์ดิโอลามีความเคารพต่อกันอย่างมากขณะที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาเกมนี้มีประเด็นกับลูกทีมของตัวเองอย่างเควินเดอบรอยน์นิดหน่อยเพราะชัดเจนว่ากองกลางทีมชาติเบลเยียมไม่ค่อยพอใจที่โดนเปลี่ยนตัวออกแต่เป๊ปก็เผยว่าเขาจำเป็นต้องแก้เกมให้ลูกทีมเน้นเก็บบอลไว้กับตัวมากขึ้นและโควาซิชก็เหมาะกับหน้าที่นั้นมากกว่าเป๊ปเผยว่าเขาได้เคลียร์ใจกับเดอบรอยน์หลังจบเกมแล้วและไม่มีปัญหาอะไรกันและเขาก็ชอบที่จะได้เห็น passion ของลูกทีมสำหรับสถิติที่น่าสนใจครับจากการที่ลิเวอร์พูลสามารถไล่ตีเสมอในเกมนี้ทางที่จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ตามหลังทำให้ทีมหงแดงเนี่ยสามารถเก็บแต้มจากสถานการณ์ที่กำลังจะแพ้ได้มากที่สุดของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ต่อไปโดยทำได้ถึง 23 แต้มหลังจากรวม 1 แต้มที่ได้จากในเกมนี้แล้วขณะที่สถิติสุดยอดของทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นก็คือกองกลางตัวเก่งอย่างโรดี้สามารถช่วยให้ทีมไม่แพ้ใครนานถึง 61 นัดติดต่อกันรวมทุกรายการในเกมนี้ครับโรดี้ได้ลงสนามถือเป็นการเพิ่มสถิติไร้พ่ายติดต่อกันนานที่สุดสำหรับนักเตะทุกคนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในยุคพรีเมียร์ลีกสถิติการดวลกันระหว่างเจอร์เก้นคล็อปกับเป๊ป กวาร์ดิโอลาซึ่งนี่คือการเจอกันหนสุดท้ายในพรีเมียร์ลีกของทั้งคู่ถือว่าคล็อปมีสถิติ head to head ที่เหนือกว่าเป๊ปแบบเฉียดฉิวโดยนับรวมทุกรายการรวมทุกทีมที่เคยคุมคล็อปเอาชนะเป๊ปไปได้ 12 ครั้งเป๊ปชนะคล็อปได้ 11 ครั้งและเสมอกัน 7 ครั้งซึ่งเป๊ป กวาร์ดิโอลาได้ให้สัมภาษณ์ถึงเจอร์เก้นคล็อปหลังจบเกมว่าเขาหวังว่ากุนซือเพื่อนรักคนนี้จะเว้นว่างจากการคุมทีมไม่นานเขายกย่องคล็อปว่าเป็นคนที่ทำให้เขากลายเป็นโค้ชที่เก่งขึ้นและลิเวอร์พูลของคล็อปคือคู่แข่งที่ช่วยยกระดับให้แมนซิตี้เป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิมผลเสมอของลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในนัดนี้นะครับทำให้ทีมที่ได้ยิ้มที่สุดหลังจบเกมนี้คืออาร์เซนอลเพราะพวกเขาขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงจบเกมนัดที่ 28 โดยมี 64 แต้มเท่ากับลิเวอร์พูลแต่ปืนใหญ่มีผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่าถึง 7 ลูกส่วนแมนซิตี้ก็พร้อมจะแซงขึ้นเป็นจ่าฝูงได้ทุกเมื่อเพราะแม้ตอนนี้จะอยู่อันดับที่ 3 แต่ก็ตามหลังทีมปืนใหญ่และหงแดงเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นซึ่งช่วงหลังจากนี้อีก 10 นัดสุดท้ายเรายังคงฟันธงได้ยากว่าแชมป์จะตกเป็นของใคร หลังพ้นช่วงเบรกทีมชาติแมนเชสเตอร์ซิตี้จะมีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลในวันที่ 31 มีนาคม และนั่นจะเป็นเกมที่มีตำแหน่งจ่าฝูงเป็นเดิมพันอีกครั้ง ก่อนที่คืนวันอังคารที่ 3 เมษายนแมนซิตี้ยังมีงานหนักอีกเกมรออยู่ เพราะยังต้องเปิดบ้านพบอันดับที่ 4 อย่างแอสตันวิลล่าถือว่าโปรแกรมยากของเรือใบสีฟ้ายังไม่จบสิ้น ส่วนสำหรับลิเวอร์พูลแม้จะหล่นมาอยู่อันดับที่ 2 แต่คะแนนของพวกเขาไม่ได้เป็นรองอาร์เซนอลพวกเขายังมีโอกาสขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้ทุกเมื่อ และอาจจะโทนจ่าฝูงคืนได้เลยด้วยซ้ำในโปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดถัดไป ถ้าสามารถเปิดบ้านชนะไบรตันแล้วได้ลุ้นให้อาร์เซนอลไม่ชนะในเกมที่เอติฮัดสเตเดียม อย่างที่บอกไปครับ ถ้าให้ฟันธงในตอนนี้เลย เราก็คงบอกไม่ได้ว่าใครกันแน่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เพราะมีลุ้นถึงทั้ง 3 ทีมที่บี้กันอย่างสูสีสุดๆ แต่สิ่งที่เราบอกได้ชัดเจนเลยในตอนนี้ นั่นก็คือ นี่คือฤดูกาลที่การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกสูสี น่าตื่นเต้น และมันเต็มไปด้วยคุณภาพที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียวครับ ถ้าอุณหภูมิตอนเชียร์บอลมันร้อนไม่ไหว ก็จัดแอร์แคเรียมาเปิดเชียร์บอลให้เย็นฉ่ำสิครับด่วน 1 มีนาถึง 15 เมษายนนี้ ซื้อแอร์แคเรีย COPPER ทุกรุ่น แล้วลงทะเบียนที่เว็บไซต์ Carrier Thailand แถมฟรี เสื้อเชียร์ทีมชาติไทย รุ่นใหม่จากวอลิกแคเรียแจกหนักคนรักทีมชาติไทย ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ